สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ Finger Skateboard ซื้อมาเป็นแผงเลยนะ เพราะว่ามัน ยึดติดกาวแบบนี้นะครับ มันไม่ได้แยกถุงแยกซองนะ รู้สึกว่ามาเป็นแบบภาษาจีนนะ มาเป็นแบบรูปการ์ตูนด้วย นั่นไม่รู้ว่าจากเรื่องการ์ตูนหรือเปล่านะ แต่ที่นี้มีไฟมาให้ด้วย มีอยู่3สีด้วยกัน อ่ะเดี๋ยวตัดออกมาเลยดีกว่า ปกติชุดนี้ก็แยกขายได้นะ แต่เราก็ต้องบอกกับทางร้านด้วยนะ ว่าอยากซื้ออันนึงก็พอนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองตัดแยกออกมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไง มีมาให้อยู่3สีสี ฟ้าสีเหลืองแล้วก็สีแดง ภาษาจีนล้วนๆเลย ไม่มีคำอธิบายเป็นภาษาอังกฤษเลย โอ้สเก็ตบอร์ดสวยนะเนี่ยโอ้ สวยไงมีแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เป็นฐานเม็ดกระดุมนะ แต่สวิตช์เปิดอยู่ไหนเนี่ย อันตรงนี้หลอดไฟ ผมหาโอ้นี่ไงไง นี่ไง ตรงนี้มันจะฉายแบบนี้ ก็เอาไว้เล่นในที่มืดได้ชุดนี้ Finger Skateboard โอ้ล้อฝืด ก็ลื่น ก็วิ่งได้อยู่นะ แต่ว่าอาจจะฝืดๆขัดๆนิดนึง ล้อมันไม่ได้ลื่นมากเลย คือสวิตช์ก็ข้างๆนี้นะครับนี่ไง เปิดปิดตรงนี้นะ อ่ะเดี๋ยวมาดู สีฟ้ากันหน่อย โอ้ พื้นเป็นสีดำหมดทุกอันเลยเหรอเนี่ย สวิตช์อยู่ดูด้านนี้นะครับนี่ไง ก็เอาไว้เป็นไฟฉายได้นะ คือก็ถ้าไม่ติดใจว่าเป็นสเก็ตบอร์ดก็เอาไว้เป็นไฟฉายได้ ไม่ลื่นเท่าไหร่เลย แต่ก็วิ่งได้นะ แค่พอวิ่งได้เท่านั้นเอง อ่ะมาดูสีสุดท้ายกันบ้างก็คือสีแดง ส่วนโลโก้ก็น่าจะอันเดียวกันเลยนั่นไงใช่จริงๆด้วย โลโก้เหมือนกันหมดเลย ก็ตามภาพปกเลยนะก็เป็น ตัวหนังสืออย่างนี้แหละ คือส่วนไฟนี่จะออกเป็นสีขาวหมดเลยนะครับทุกอันเลยนะเป็นไฟสีขาวคือมันไม่ได้ตามสีแบบสเก็ตบอร์ดเลย คือแต่ดีไซน์สวยอยู่นะชุดนี้ ก็ลองไปเดินดูตามร้านค้าทั่วไปนะครับเป็นของเล่นแผงนะตามร้านค้าหน้าโรงเรียน เปิดปิดก็ตรงนี้นะครับ ครับตัวนี้ก็เปิดได้นะ ดันให้สุดๆเลย มีมาให้อยู่3สีด้วยกันลองไปหาเดินดูนะครับ คลิปหน้าก็ กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ